ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ นโยบายกำแพงภาษีของโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าการขึ้นภาษีสูงๆสำหรับสินค้านำเข้าที่ส่งมาจากหลายต่อหลายประเทศเข้าสู่สหรัฐ เรียกภาษีแพงขนาดนี้ทำไมตลาดโลกถึงปั่นป่วน และมันส่งผลยังไงบ้าง ดูคลิปนี้ให้จบครับ ดูจบแล้วคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อย มีไอเดียมีข้อเสนออะไรแชร์กันได้นะครับ โดนัลด์ทรัมป์นั้นดำเนินการตามที่เคยประกาศเอาไว้ตอนหาเสียงนะครับว่าจะทำให้อเมริกานั้นกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง Make America Great Again ครับ ตามที่เป็นข่าวออกมาหลายต่อหลายประเทศคู่ค้า เจอตัวเลขทำเอาขนลุกไปตามๆกัน อย่างไทยเองเนี่ยโดนเรียกเก็บภาษีเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ละประเทศนะครับพอเห็นตัวเลขขนลุกกันไปแล้วก็รีบเจรจาต่อรองครับเพื่อจะดีลว่าทำยังไงที่จะผ่อนปรนได้บ้าง สิ่งหนึ่งที่ทรัมป์ทำแบบนี้ก็คาดการณ์กันว่าทรัมป์นั้นต้องการจะดึงการลงทุนกลับมาที่สหรัฐ ถ้าหากว่าคุณไม่อยากจ่ายภาษีแพงๆ ภาษีสูงๆเนี่ยคุณมาลงทุนในสหรัฐสิ เอาเงินมาให้สหรัฐสิ แบบนี้จะทำให้สหรัฐเนี่ยกลับมาเฟื่องฟูยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง Make America Great Again นี่คือแนวคิด แต่ว่าจะทำได้แบบนั้นหรือเปล่า หรือเขามีอะไรซ่อนอยู่ในนโยบายนี้บ้าง คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความปั่นป่วน ในตลาดโลกครับ พอนโยบายเรื่องของภาษีตั้งกำแพงสูงๆเอาไว้แบบนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับสหรัฐอเมริกาเองนั้น แน่นอนครับ สินค้านำเข้าเจอภาษีสูง เอาเข้ามาขายของก็จะแพงขึ้น ค่าครองชีพของประชาชนก็จะสูงขึ้น จะทำให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อตามมา ซึ่งถ้าหากว่าเจอกับสถานการณ์แบบนี้ก็จะยิ่งเป็นการซ้ำเติมเศรษฐกิจที่อ่อนแออยู่แล้วเนี่ยให้อ่อนแอหนักลงไปกว่าเดิมด้วยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาอีกอย่างก็คือตลาดหุ้น ในหลายต่อหลายประเทศ ทั้งในสหรัฐก็ดี ในยุโรปก็ดี ในเอเชียก็ดีเนี่ยเปิดตลาดมาร่วงลงไปแรง ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้ครับ เปิดทำการมาก็ติดลบไปประมาณ ห้าสิบ จุด ก่อนที่จะไหลลึกลงไปติดลบประมาณ หกสิบ จุดนะฮะ ก่อนจะค่อยๆ ลดช่วงลบมา แต่ก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้ครับ ต้องรอติดตามต่อไป ส่วนสินค้าโภคภัณฑ์อย่างราคาน้ำมันก็ปรับลดลงเช่นเดียวกันในตลาดโลกนะครับ ทั้ง ดับเบิลยู ที ไอ และก็ Brent ครับ เนื่องจากว่าคนกังวลครับ นโยบายของทรัมป์ที่ประกาศเปรี้ยงออกมาแบบนี้ อาจจะเป็นการซ้ำเติมเศรษฐกิจให้ชะลอลง ทรุดตัวลงหนักกว่าเดิม และนั่นจะทำให้คนเนี่ยไม่กล้าจับจ่ายใช้สอย ความต้องการใช้พลังงานใช้น้ำมันอะไรต่างๆ ก็จะลดลงตามไปด้วย ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันตลาดโลกนั้นปรับย่อลง ราคาน้ำมันสำเร็จรูปสิงคโปร์เองล่าสุดก็ปรับย่อลงเช่นเดียวกัน ส่วนราคาบ้านเราต้องรอติดตามครับ เพราะว่าประกาศลดราคาหน้าปั๊มไปล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ สี่ เมษายนใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ตลาดโลกเขาราคาลดลง บ้านเราจะลดหรือไม่ ต้องลุ้นต้องติดตาม ขณะที่ทองคำครับทุกคนเราเห็นราคาทองคำก่อนหน้านี้พุ่งสูงอย่างต่อเนื่องทั้งในตลาดโลกแล้วก็ตลาดทองคำบ้านเรา ทองคำไทยนั้นก็บวกขึ้นไปยืนได้เหนือ ห้าหมื่น บาทต่อบาททองคำใช่ไหมครับ เนื่องจากนักลงทุนกังวลครับในภาวะที่เศรษฐกิจดูจะไม่แน่นอน เขาก็เลยโยกเงินออกจากตลาดหุ้น แล้วก็มาซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย ทองคำเป็นหนึ่งในทางเลือกเป็นพระเอกครับ ก็เลยทำให้ราคาทองคำนั้นดีดตัวพุ่งสูงขึ้น แต่ล่าสุดราคาทองคำทั้งตลาดโลกและตลาดไทยเอง ปรับย่อลงเพราะเจอกับแรงขายเป็น panic sell ครับ ความกังวล เห็นคนออกมาประท้วงต่อต้านทรัมป์เนี่ย คนก็เลยไม่มั่นใจว่าเฮ้ย แล้วจะยังไงต่อวะ นโยบายทรัมป์จะไปต่อได้หรือเปล่า หรือยังไงก็เลยขายทำกำไรออกมาก่อนนั่นเอง นี่เลยเป็นที่มาว่าทำไมทองคำช่วงนี้เห็นราคาย่อลงมา แต่นักวิเคราะห์ประเมินนะครับว่าแนวโน้มทิศทางราคาทองคำในภาพรวมยังเป็นขาขึ้นครับ นอกจากนี้บรรดานักลงทุนเนี่ยก็ต้องชะลอการลงทุนออกไปก่อนครับ เพราะว่ารอดูความชัดเจนว่าทรัมป์จะเอายังไงต่อ เมื่อชะลอการลงทุนออกไป โรงงานบางแห่งอาจจะไปต่อไม่ไหว โรงงานอาจจะต้องปิดตัว คนอาจจะต้องตกงาน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับ บางคนก็วิเคราะห์นะครับว่าสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่นี้เพื่อต้องการจะส่งสัญญาณไปยังจีนครับ ต้องการจะบีบจีน แล้วก็ประเทศคู่ค้าที่เคยผูกสมัครรักใคร่กับจีนครับ ว่าคุณอาจจำเป็นจะต้องเลือกข้างแล้วนะ จะเอายังไงดี เมื่อช้างสารชนกันหญ้าแพรกก็แหลกลานครับพญาอินทรีอย่างอเมริกากำลังจะบีบพญามังกรอย่างจีนหรือไม่ มีมุมมองของนายกสิงคโปร์ครับทุกคนอยากให้ฟังตรงนี้สักนิดหนึ่ง จากคอลัมน์หมายเหตุประเทศไทยโดยลมเปลี่ยนทิศนะครับ ล่าสุดวันนี้บอกว่า นายกสิงคโปร์บอกว่าสิงคโปร์ตัดสินใจที่จะไม่กำหนดภาษีตอบโต้ แต่ประเทศอื่นอาจไม่ข่มกลั้นแบบเดียวกับเรา ความเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามการค้าโลกอย่างเต็มรูปแบบกำลังเพิ่มสูงขึ้น ครั้งสุดท้ายที่โลกประสบเหตุการณ์ทำนองนี้ก็คือช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ สงครามการค้าทวีความรุนแรงกลายเป็นความขัดแย้งด้วยอาวุธ และกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สองในที่สุด ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะเป็นยังไงในอีกไม่กี่เดือนหรือกี่ปีข้างหน้า แต่เราต้องตระหนักถึงอันตรายต่างๆที่กำลังก่อตัวขึ้นในโลกครับ นี่คือมุมมองของผู้นำสิงคโปร์นะ เขาก็เลยเตรียมความพร้อมเตรียมการเอาไว้ก่อนแต่เนิ่นๆฮะ ส่วนไทยเองครับ เราก็ต้องรอดูว่าผู้นำของเราคณะทำงานนั้นจะมีแนวทางการรับมือกับสิ่งที่ทรัมป์ประกาศเอาไว้อย่างไร แต่ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นแน่นอนครับกับภาคการส่งออก ทางประธานสอทครับ ท่านประธานเกรียงไกรเทียนนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่า คาดการมูลค่าความเสียหายจากการขึ้นภาษีน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า แสนล้านบาท กลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบหนักๆ เช่น อุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วน อุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมพลาสติก อุตสาหกรรมเคมี อุตสาหกรรมเครื่องจักรและอุปกรณ์ อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมสิ่งทอ และอุตสาหกรรมเหล็ก รวมถึงอุตสาหกรรมอลูมิเนียมครับ เหล่านี้คือ เจ็ด หมวดอุตสาหกรรมที่จะได้รับผลกระทบจากมุมมองของประธานสอท ในขณะที่ข้อมูลจากสรทครับ สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยบอกว่า สินค้าที่ไทยส่งออกไปสหรัฐมากที่สุด ห้า อันดับแรกปี หกเจ็ด ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์รวมถึงชิ้นส่วนประกอบ เครื่องโทรสารโทรศัพท์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ ผลิตภัณฑ์ยาง อุปกรณ์กึ่งตัวนำทรานซิสเตอร์และไดโอด รวมไปถึงรถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ เหล่านี้คือสินค้าที่ไทยส่งออกไปสหรัฐมากที่สุดปี หกเจ็ด ถ้าหากการส่งออกกระทบนะฮะ แน่นอนครับ ก็จะกระเทือนถึงเศรษฐกิจไทยในภาพรวม สัดส่วนการส่งออกไทยไปสหรัฐอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากการส่งออกจากไทยไปสหรัฐลดลงทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะส่งผลกระทบต่อมูลค่าส่งออกตัวเลขประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน ตัวเลขกลมๆนะฮะ จะกระทบต่อ จี ดี พี ประมาณลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าส่งออกลดลง เงินดอลลาร์ไหลเข้าน้อยลง บาทก็จะอ่อนค่า ซึ่งล่าสุดวันนี้เงินบาทเนี่ย สามสิบสี่ บาทกว่าเกือบ สามสิบห้า แล้วนะฮะ ดังนั้นรัฐบาลอาจจะต้องกู้เงินเพิ่มเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็จะเป็นการเพิ่มภาระหนี้เข้าไปอีก และแน่นอนครับ รัฐบาลไทยเองก็อาจจะเจอกับแรงกดดันทางการเมือง เพราะภาวะเศรษฐกิจถดถอย การจ้างงานหดตัว ประชาชนเริ่มรู้สึกถึงผลกระทบในชีวิตประจำวันและเงินในกระเป๋าและปากท้อง ความไม่พอใจจะมากขึ้น และถ้าหากรัฐบาลอ้างว่าจะต้องใช้คาสิโนมาเพื่อรับมือกับมาตรการภาษีของทรัมป์ ทำแบบนี้ผลักดันนโยบายคาสิโนเดินหน้าสุดกำลังก็อาจจะเจอกับแรงต้านที่รัฐบาลเองก็ต้องแบกรับ ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างครับ กับแนวทางและข้อเสนอแนะดังกล่าว ลองคอมเมนต์ลองบอกกันหน่อยนะครับ หรือใครมีไอเดียเพิ่มเติมแชร์กันได้ ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยครับ